ว่าเอาเออ
บ้านใจ บ้านจุบไป กินมาน้ำกินมา เอาน้ำ เอาละ
ยังไม่เห็นเอาเอง
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะแต่ว่ากัน
พ่อต้องไปนี่ป่าเลย กินข้าวน้ำกันเด้อท่านผู้ชม มีต้มไก่แล้วก็ตำหุ่งท่านผู้ชมเลย เมื่อไหร่คนมาข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวหรอก
สบายดีป่าลุง
มากินข้าวเพลนอยู่ที่พ่อ น้องอเนยน้องแกบุ๋ม
ตอนน้องลูกตัด
น้องนัดสนี่
ไม่ได้เช็ด
เพื่อมาหอดหน้าเพิ่นท่านผู้ชม ดินทรายสิเพียงหอนหัวเข่า ทั้งย่างทั้งจูง มาหอดมันก็หิวเข่าตี้
เป็นไทยลาย
แม่น
ลาย มาเริ่มผุเนาะ
สองคนน่ะบ่ปากจะคำ หลังจากที่เขามาหอดินใส่ นางอันนี้กับกอดแอวของลำปอม
อืม อืมมันผ่อนยากด้วยเนาะ
บักล่าเด้อล่าดื้อเด้อ
มันมาแล้วพักกันว่าเอากัน
มาหอด
ทาง
มาหอดสิ
เอาปั๊มน้ำมันเราหก เราขี่ให้ได้50%อ้าว ขี่ฮอดนาแก่ ขี่ฮอดละโอ
มาหอดละโอ่ง
ทางเขามา
บ่
ทางเขาบ้านพ้นเนี่ย
ละโอ่ง เป็นงงแล้วเนาะ
ทางเขาบ้านเขาจะมายัง
นกขยุง
ต้องพยุงอันนั้นนะ
เออ นกเรา
เด็กกับปัญหา
แต่ว่ามาก็มันเป็น
มันจะแน่แซ่บๆพี่น้องเอ้ย แม่เหรอ กินกันเด้อจ้าพี่น้อง
มากินข้าวเที่ยงแบบ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะมากินอยู่ตรงไห่ตรงหน้าอยู่ป่าอยู่ดงท่านผู้ชม เมื่อนี้บ่ได้กินอยู่เฮือนเมื่อนี้อากาศแบบเป็นครึ้มๆจะแบบฝนสิมาบ่จ๊ะ
คือมื้อนี้ เมื่อวานในป้าน้องค่ำมื้อนี้แล่นมาหาแม่น้องแก้มบุ๋มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะ
มีผ่าตอกผ่าตั้งโปกแล้วบ่ ทั้งนัดแล่นพุ่นแล่นพี่
จะแม่นป่วง ได้บ่ให้ไปหาเฮ็ดลืมถาม
ได้พอได้กิน
แกงแล้วเมื่อคืนนี่เนาะ
มาสร้างแกงมาสร้าง
เว้ย กินอยู่บ้านนาป่งกับสามีกินแล้วก็มา
ไปเอามาเฮือนเลย
เนี่ยสบายดีปะลุงไหม
ไม่ไปลุง
เงียบหวานเงียบหวาน
นั่งก็ได้กิน
เป็นตาเบยปลาหนองนะ นะ
หนูกินหนูหมัก
บ่มักเนี่ยตับ
เห็นมันบีตั้งแต่ปูไปกินเลย
บ่มักตับ
เรามักเรา
เขาซะบัดติดมือเถอะบ่
มักตีนนะมอย
อายเสียของเลย
ไม่มักตีน แกแหมมาแหละ
แมงวัน
เป็นได้ทางด้านนั้น ยังอยู่บ่
คู่กันอยู่บ่
เกี่ยวมาเกี่ยวข้าวซอยแม่น้องแก้มบุ๋มท่านผู้ชมตอนนี้ก็เกี่ยวได้หลายเติบยังเหลือไห้เดียวนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย พี่เฮาเกี่ยวตั้งแต่พี่แหละตั้งแต่พี่ไป จนฮอดผู้ อย่างน้ำอย่างขี้ตมท่านผู้ชมเอ้ย หน้าเพิ่นอันนี้ก็สิเป็นผายเนาะ อันนี้ก็เป็นผายน้ำมันก็เลยห่งบ่เศร้าจักเถื่อท่านผู้ชมเอ้ยห่มตลอดเลย ปีใดก็ต้องอย่างน้ำเกี่ยวหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มนะ อันนี้มันเป็นโคกท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นมาเฮ็ดให้หน้าได้หกให้ป้าหนกอันนั้นมันมากินห่วงข้าวท่านผู้ชมเอ้ย ข้าวเพิ่นก็บ่ได้งามปานใดดอกค่ะแม่น้องแก้มบุ๋มนะขี้ลายเนาะห่วงกันน้อยๆหนึ่งจักสิได้ซำได้แหละมีแต่เพื่องท่านผู้ชมเอ้ย พอปีนี้ตั้งข้าวเพิ่นบ่งามมันมีแมงแคงท่านผู้ชมเอ้ย แมงแคงแบบเป็นเขียวๆนะมาเกาะห่วงมัน มากินแบบนี้ <coughs> ผู้คนก็ต้องต่อคนท่านผู้ชมผู้คนก็ต้องก่อคนเนาะเพราะว่ายามฝนตกเมื่อนี้เป็นกลุ่มครึ้มจังใด ก็บ่ฮู้ท่านผู้ชมเอ้ย น้องเก๊กี้ก็ซอยคนเข่าอยู่พุ่นแหละเพิ่นบ่ได้มาพี่เนาะ อันใบเกาะก็งามงามท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้พักผ่อนท่านผู้ชม อันต่อเพื่อง ต่างตามาแต่ก้มก้มก้มแล้วก็ทางตาจุ๊บหลด ป้า ได้ประมาณ100โต ต่อเพื่องทางตาเฮา ตาจนแดงเบิดท่านผู้ชมเว้ย ตอนนี้ก็ยังเลี้ยวไกลบ่ได้มันอยากแสบตาสงสัยตามหลักแสบเนาะเมื่อเขาจังซื้อยาหยอดตาเมื่อหยอด ตอนนี้นั่งเศร้าเมื่อยท่านผู้ชมเว้ย พอมันห้อนมันอ้าวมันอ้าวแห้ง ก็เลยพากันมานั่งเศร้าเมื่อยก่อน สิเป็นน้องบัวเนาะ น้องบัวหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสิเป็นสวนมันของเพิ่น สวนมันของเพิ่นกับปลูกพร้อมๆกันกับเฮาแหล้วเนาะก็สิปลูกลังเฮาอยู่หน่อยนึงท่านผู้ชมเอ้ย นี่ อันนี้ต้นมะฮุ่งยาย ยายที่เพิ่นเสียไปแล้วเนาะ นี่เพิ่นปลูกต้นมะฮุ่งไว้ เหลือไว้แต่ความทรงจำดีๆเนาะ ป้าดท่านผู้ชม เกี่ยวเขาอย่างน้ำ เซลๆเลย อย่างหน้ามันละซ่าเนาะ เออแม่นอยู่มันบ่อึดบ่อนว่าง อันนี้มันอึดบ่อนว่างโพด แม่น้องแกบูมมันก็เกี่ยวเขาอีกพอ น้ำเต็มเลยท่านผู้ชม สิว่างก็ยังยากเลย เอากับปาร์ตี้ลงขี้ตมเลย
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องมันรุ่น มาต่อยกันลุยน้ำนะพี่น้องโคตรโง่
ยังหน้าให้เดียวท่านผู้ชมให้นี่ก็คือถือว่าแล้วเนาะ
เรื่องไห้นี่แหละ
นี่
ไห้นี่แม่น้องแกบุ้มกับบไดมีแบบเกี่ยวข่าวอีกแล้ว <laughs> ต้องบอกหน้าปีเนาะ
หน้าแซง หน้าปังท่านผู้ชม นี่เขาเจ้าสิเอิ้นหน้าปังเนาะเขาก็บริงามเลยท่านผู้ชม
เอาที่ล่าน้อยแหลมค่ะ
เขาบ่งาม ห่วงบ่อยากมีเลย
เนื้อหนุกกินหนุกลาย
นกลายว่าสัน เพื่อนกำลังเกี่ยวพี่น้อง
คือคนอยู่บอกว่าปี
ห้อมเขามาห้อมเขามาแล้วเอากระสิตั้งกล้องไว้เลยเนาะเอากระสิไปเกี่ยวเขา อันนี้เขาเอาคากล้องมาตั้งอยู่กลางให้หน้าเลยท่านผู้ชม
เออแต่หมอที่ตกน้ำคือฮดแต่ด้วยฮดมา ฮดแต่ว่าจังหวะจนไข่แตกลายกันเลย
ไข่เลย
ไข่เลย อ้าวของมัน ถ่ายมาแม่มันถ่ายหายไปไปเกี่ยวกับหยอกมากเลย ไปหาว่าเขาโจ้หาเกี่ยวมากเลย พอได้สุดที่อยู่บนแม่แนวใจ ฮดไปตัวหัวก็จะกินหยอกเขาเป็นแนวใจ
แต่ว่า
โอ้ยทอดแห้งพี่น้อง
เห็นบอกมีเตาเพื่องสิวางท่านผู้ชม จังไหนเขาก็สิวางประตามน้ำไปเลยเนาะ
ว้ายเห็นกันเลย
<laughs> บ่แม่นหน้าเฮาค่ะผู้ชม
ตายเลย
เขาวางไปเลยแล้วเขาก็เมื่อ
ว่ามาเลยแต่มาหาเก็บเดียบหยิบลงบนสายเบาะ ให้เพิ่นเชอะบอก
ให้เพิ่นเสิร์ฟเอาเองเนาะ เพราะว่าหน้าเพิ่นมันมีหมักมีน้ำหลาย
ไอ้นี่มันมีปีนะ
แล้ว ก็เกี่ยวบ่แล้วจักเทื่อ
อันยังอันยังอยู่
คือว่าน้อยเดียวหนึ่งลงมาสองรอบแล้วก็ยังหลายคือเก่าอยู่
โอ้ให้ใหญ่แล้วไฟนี่นะ
แม่น
ให้กูให้จ้า ให้จะต้องโซ่นี่ข้อเดียว
คราวเดียวมันมีบ่อนว่างค่ะว่ะ
เนาะมันตรงง่ายครับตรงก็แบบมันตรงเนี่ยตรงเนี่ย
อันนี้ป้องกันยากขโมยขโมย น้ำจะสิเพียงหัวเข่า โคตรโพว่าหน้าเพิ่นน้ำลาย เจ้าหมอมีบ่อนว่าง ว่างใส่เลย ว่างนี่ก็ลง หาบ่อนว่างยาก มามหลังเพิ่นซื้อน้ำมาให้
เฮาน่ะบ่ได้เกี่ยวพี่น้องก็สิบ่ได้เกี่ยวนะแรกๆว่าสิลงมาเกี่ยวบัดเมื่อโหลดคลิปให้พวกเพิ่นนี่แหละสากแบตให้เอื้อสนีเลย
แล้วก็แล่นไปเติมน้ำมัน
บัดมาก็กำลังนั่งเศร้าเมื่อยมาฮอดบัด ใส่ไปซื้อน้ำมันอีกอยู่บ้านดงขะยงผู้ฮักกะมา <laughs> แม่น
วันนี้ก็ยุ่ง
ทางเขาเมื่อเขามากับเมือนสิง่ายพี่น้องเอ้ยเปียกใส่เปียกครัวจะอีหยัง ดินทรายลายกระเดียกกระดอ หน้าเพิ่นกะใกล้กับบ้านพี่น้องเอ้ย แม่นประมาณ ได้ประมาณ 4-5 กิโลผมไปจากไกลเติบเลยพี่น้อง <laughs> ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยยังในดอนนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวมา แม่น แล้วก็มีน้ำอีกพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยเป็นตากล้องให้เอ้ยชะนีป่านะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีสุขุสุคนเด้อ
ขอบใจตัวเองเด้อ บอกว่ามัน
แม่น เพิ่นน่ะปลอบใจตัวเองยังดอนน้อยๆว่าซั่น <laughs> ลุยลุยแป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> เออ ผลพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะเป็นลมเลยพี่น้องผู้นอนอยู่ผู้ พูนเสียงต้นม่วงผู้พี่น้องผู้ หมู่เกี่ยวข้าวเพิ่นนอนเพิ่นสิเป็นลมแล้วเพิ่นนั่น สามมือเลี้ยนเลยแดดกระแดดแดดโพแดดโพพี่น้องเอ้ย เด้เอิ้นบ่าวอ้วนๆนะมาเกี่ยวนั่น บ่าวอ้วนๆนะมาเกี่ยวซอยนั่น
เคยอ้วนนั่น
ยังบ่ลายพี่น้องเอ้ยให้สุดท้ายท้ายสุด ของหน้าปังเด้อพี่น้องเด้อ ให้สุดท้ายเลยจ้า
ปีนผาเถีย
โอ้ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ไว้อลีซอยกัน คนละไม้ละมือพี่น้องเลย ป้าพี่น้องสิแล้วแล้วจ้า สิแล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดอนสุดท้ายท้ายสุดนะพี่น้องเนาะ
แล้วใกล้สิแล้วแล้วแหละ
<laughs>
คือจังจะอยู่นี่
ใกล้สิแล้วแล้ว
ที่ตมเนาะ
หายสุดท้ายเลยเนาะ เกี่ยวมือสุดท้ายอีก และทาเกี่ยวหน้าปีพุ่นเลยเนาะบ้านนี้เนาะ
เออ มือคนประวานและเดือนออกใหม่
เขาเจ้าไทยบ่เลยได้พวกเขาเจ้าสิวานนะ เขาลุงไส้กับไทยบ่เลย เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องหน่อยกสิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องชะนีป่าด้วยพี่น้องกันแล้วก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามให้กำลังใจเพื่อนเด้อขอบคุณหลายๆสบายดี
ต้องขายหัวมันเนาะนี่ตาดำโดดเนาะ